Ottobock has got a very long history of uh, prosthetics and orthotics. So it was founded in Germany uh, following the First World War. Now it has grown to be the biggest company in prosthetics and orthotics. We're providing uh, quality, uh, European standard prosthetics around the world. So we produce components, so prosthetic components, so any components that will replace the loss of a body segment. We specialize in high technology components, so we're using microprocessors now. We also provide orthotic components, so orthotics, anything you apply to the body to change the biomechanics in that body. Also uh, provide patient care services, so we have clinics around the world. In Thailand, we have our patient care services. Here in Bangkok is our headquarters, and we also have a clinic in the northeast in Khon Kaen and also in the south in Surat Thani.
ถ้าพูดถึง Ottobock ต้องถือว่าเป็นผู้นำระดับโลกเกี่ยวกับด้านนวัตกรรมกายอุปกรณ์ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านกายอุปกรณ์นั่นก็คือคุณปิ๊งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณปิ๊งแนะนำตัวนิดนึงค่ะในส่วนของตำแหน่งอาชีพของคุณปิ๊ง
ค่ะ ก็ชื่อปิ๊งปุญญวีอิทธิวัฒน์วณิชนะคะ เป็นนักกายอุปกรณ์ชำนาญการของบริษัท Ottobock Southeast Asia ค่ะ
ต้องจบอะไรมา
ค่ะ เราจะต้องเรียนจบหลักสูตร สี่ ปีค่ะ จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสาขากายอุปกรณ์ค่ะ ก็ตัวหลักสูตรเนี่ยก็คือเราจะต้องเรียนรู้การทำอุปกรณ์เทียมภายนอกร่างกาย
อืม
อุปกรณ์เสริมภายนอกร่างกายทั้งหมดค่ะ
อุ๋ยนั่งนึกถึงตอนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและต้องมาฟื้นฟูที่สถาบันสิรินธรทีเนี้ยในส่วนของตรงนี้คุณหมอก็จะคอยบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีกายอุปกรณ์ในการที่จะทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอย่างเช่นไม้เท้าเราต้องใช้ไม้เท้าอะไรหรืออย่างเช่นเบรสหรือรถเข็นต่างๆอาชีพของทาง
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งในในหน้าที่หรือว่าภารกิจที่เราจะต้องเอ่อทำด้วยก็คือการเลือกอุปกรณ์ที่จะช่วยให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง
หน้าที่ อื มทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของกายอุปกรณ์ต่างๆ แต่ละคนก็มีความแตกต่างที่มันความพิการหรือว่ามีความเจ็บป่วยที่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการที่จะเลือกอุปกรณ์ต่างๆจะมีการคัดเลือกยังไงที่จะทำให้เขากลับมามีคุณภาพชีวิตที่ใกล้เคียงเหมือนเดิม
ถูกค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องดูกิจกรรมที่ก่อนที่จะได้รับความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวเนี่ยคนไข้มีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็กำลังกล้ามเนื้อของเขาเป็นยังไงสามารถที่จะ
อืม
มีกล้ามเนื้อหลงเหลือในการเคลื่อนไหวได้มากน้อยเพียงใดค่ะแล้วก็องศาของข้อติดต่างๆว่าเขามีข้อติดหรือว่ามี movement ที่สามารถเคลื่อนไหวได้มากน้อยแค่ไหนค่ะรวมถึงน้ำหนักส่วนสูงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องคำนึงในการที่จะออกแบบหรือว่าแนะนำอุปกรณ์ให้กับคนไข้ด้วยค่ะ
อืม อย่างแต่ละคนเนี่ยก็มีกิจกรรมในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเราก็จะแนะนำต่างกันอย่างเช่นอาสมมติคนในวัยเดียวกันอย่างเช่นอะอย่างพี่ต้องออกไปทำงานแล้วต้องนั่งรถวีลแชร์
ค่ะ
อย่างนี้จะมีวิธีในการแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศสามารถออกไปใช้วีลแชร์ในการเคลื่อนไหว ในการทำงานชีวิตประจำวันเนี้ยค่ะก็สามารถอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ ช่วยในการฝึกกำลังกล้ามเนื้อเวลาที่อยู่ที่บ้าน
อื ม
เพราะว่าการเคลื่อนไหวอาจจะใช้วีลแชร์เป็นหลักอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ประคองแล้วก็ฝึกการใช้
อืม
งานของกำลังของกล้ามเนื้อแทน
อืมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ มีอายุเยอะหน่อยสูงวัยหน่อยก็อาจจะอีกแนะนำอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับ ผู้ป่วยหรือว่าคนพิการนั้นๆในการที่จะปรึกษา
ใช่ค่ะ
นักกายภาพ
ใช่ค่ะ
เอ่อปิ๊งคะในส่วนของตัวของคนพิการเนี่ยถ้ามองในเรื่องของคนพิการที่เขาจะต้องกลับคืนสู่สังคมกายอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆเหล่านี้จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดียังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยเขามีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะตัวกายอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็จะช่วยมาเติมเต็มชีวิตเขาในการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งเช่นจากที่เขายืนได้อย่างไม่มั่นคงหรือว่ายืนแล้วมีการล้มตัวอุปกรณ์บางชนิดนะคะก็สามารถช่วยให้เขาสามารถยืนได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นถ้ากำลังเขามากพอในการเดินตัวอุปกรณ์ก็สามารถช่วยทำให้เขากลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
การที่เราสามารถ
อืม
ที่จะเคลื่อนไหวได้แน่นอนว่าเป็นการที่ เราไม่ได้ไปจำกัด การใช้ชีวิตของเขามากจนเกินไปทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตหรือว่าใช้มีไลฟ์สไตล์ที่มากยิ่งขึ้นกิจกรรมในการทำมากยิ่งขึ้นค่ะ
มันเหมือนกับว่าอย่างเช่นคนพิการบางคนเนี่ยจริงๆเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ได้มากกว่าการนั่งอยู่เฉยๆแต่กายอุปกรณ์บางตัวก็สามารถที่จะทำให้เขาก็สามารถที่จะไปมีส่วนร่วมในสังคมได้เหมือนกับคนทั่วๆไปเหมือนกับสิ่งที่พี่เจอมาเนี่ยในเรื่องของรถเข็น
ค่ะ ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้เราก็มีความรู้สึกว่ารถเข็นใช้อะไรก็ได้ เป็นรถเข็นอะไรก็ได้เพราะเราไม่มีความรู้ทางด้านข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรถเข็นว่ามันมี แตกต่างกันยังไงหลายเลเวลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้มาใช้รถเข็นที่มันมีความแตกต่างจากเดิมเนี่ยเรารู้เลยว่า
หลายเลเวล
เราสามารถใช้ชีวิตอิสระได้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
มันอิสระยังไงมันเหมือนกับมันคือถ้ามองในเรื่องของคนทางด้านการเคลื่อนไหวอะรถเข็นคือขา
อืม
แทนขาเราที่เราเคยเดินไปซอกซอยหรือเคยเข้าในชีวิตในสังคมบางส่วนได้แต่ถ้ามันรถมันเทอะทะหรือมันใหญ่ไปเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ พี่ก็ถือว่าต้องเรียกว่าโชคดีเนาะได้รู้จัก Ottobock เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสแล้วก็เลยอยากที่จะมาขอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Ottobock ว่ามีที่มาที่ไปยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็ Ottobock เองเป็นบริษัทสัญชาติเยอรมันนะคะก็มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกเลยเราให้บริการในการที่จำหน่ายตัววัสดุอุปกรณ์ไปตามคลินิกต่างๆรวมถึงเราก็มีคลินิกของเราเองที่ช่วยในการ
อืม
service กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาทำอุปกรณ์โดยตรงได้เลยค่ะ
อืม
ก็อย่างประเทศไทยเองนะคะเราก็มีทั้งหมดสามสาขาด้วยกันก็คือสาขากรุงเทพมหานครสุราษฎร์ธานีแล้วก็ขอนแก่นค่ะ
อืม กรุงเทพใต
ตะวันออก้ใช่ใต้แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าที่นู่นมีคนพิการหรือว่าผู้ป่วยลักษณะนี้เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีกลุ่มกลุ่มผู้พิการค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางทางประเทศเพื่อนบ้านเองอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถมี service ให้กับทางประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆได้
อ๋อ เออทีเนี้ยวันนี้พี่ได้รับโอกาส จากทาง Ottobock ให้มาทดลองในเรื่องของ C-Brace
ใช่
ก็เลยอยากที่จะมาโฟกัสในเรื่องของกายอุปกรณ์ชนิดนี้แล้วก็แอบไปดูใน
ค่ะ
YouTube มาแล้ว เดินได้จริงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันถึงทำให้ คนอย่างพี่นั่งรถเข็นมาประมาณยี่สิบกว่าปีสามารถกลับมาเดินได้ด้วยเหรอทำไม
ค่ะก็ตัวด้วยทางนวัตกรรมของ C-Brace เองอะค่ะข้างในเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ค่อนข้างที่จะหลายตัวเลยแล้วก็ควบคุมการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเวลาที่คนไข้เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังเดินลงบันไดเดินลงทางลาดตัวข้อเข่าเนี่ยสามารถ
อืม อืม
เอ่อทราบว่าคนไข้กำลังทำ motion อะไรอยู่แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าให้เข้ากับท่าหรือว่า motion นั้นๆของคนไข้ได้ค่ะแต่ถามว่าจะกลับมาเดินได้ไหมอันนี้ต้องอยู่ที่การประเมินร่างกายเบื้องต้นด้วยว่าคนไข้มีกำลังมากเพียงไหนหรือว่า
อืม อืม
มี condition หรือมีเงื่อนไขต่างๆเป็นยังไง
เพราะจริงๆในตัว C-Brace เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เข้ามาได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องโทรมาเพื่อที่จะนัดตรวจร่างกาย
ถูกต้องค่ะต้องตรวจร่างกายก่อน
มีการตรวจอะไรบ้างวันนั้นพี่รู้สึกว่าตรวจกล้ามเนื้อต่างๆแต่พี่ยังไม่ค่อยเข้าใจอธิบายให้ฟังหน่อย
ค่ะแล้วก็จะตรวจว่ากล้ามเนื้อที่หลงเหลืออยู่หรือว่ามีแรงอยู่มีแรงอยู่ประมาณไหนกล้ามเนื้อไหนที่ไม่มีแรงหรือว่าสามารถยืนตรงได้ประมาณไหนต้องจับตัวเครื่องช่วยอะไรไหมสามารถเดินได้ไหม
อืม อืม
เอ่อองศาข้อติดต่างๆ มีข้อติดมากเพียงใดสามารถขยับข้อได้เต็มที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือว่ามีขาสั้นยาวที่แตกต่างกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนั้นเนี่ยวัดมาแล้ว
ใช่
มีมีขั้นตอนก่อนที่จะมาทดลองวันนี้จริงๆคือมีขั้นตอนในการตรวจสอบร่างกายแล้วว่ามีข้อติดไหมกล้ามเนื้อองศาเป็นยังไงสามารถใส่ได้ไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะใส่ได้แต่พี่ผ่านขั้นนั้นมาแล้ว
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะมีโอกาสมาทดลอง C-Brace ซึ่งตัวตัว C-Brace เนี่ยมันมีหลักการทำงานยังไงบ้างนะคะอย่างเอ่อตัวพี่เนี่ย
ค่ะ
ยืนทรงตัวไม่ได้
ค่ะ
ไอตัวหัวเข่าเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะ เอ่อล็อกได้
ตัว C-Brace นี่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกล้ามเนื้อหน้าขาที่ช่วยในการยืนให้ stable ให้มั่นคง
เขาล็อกของเขาเองอัตโนมัติเลยเหรอคะ
ได้ ใช่ค่ะ เขาจะมีเอ่อแรงหนืดที่สูงมากๆ ทำให้คนไข้ไม่ล้มพับลงไป
อืมไม่เพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอะใส่เบรสโดยปกติทั่วๆไปเนี่ยมันคือการฟิกหัวเข่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำให้เราไม่ทรุดเข่าไม่ทรุดแต่เราอะก็ไม่สามารถที่จะงอเดินได้เหมือนคนปกติทั่วๆไปก็คือจะใช้ตัว สะโพกเหวี่ยง
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ตัว C-Brace เนี่ยจะไม่ได้ล็อกเฉยๆอย่างเดียว
อืม
เวลาเดินเนี่ยช่วงจังหวะที่จะต้องเหวี่ยงขา ก็สามารถปลดล็อกแล้วก็ให้ข้อเข่างอ เพื่อที่จะเตะขาไปข้างหน้าได้เช่นเดียวกัน สามารถทำให้การเดินเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหนื่อยน้อยลง ผู้ใช้งานเหนื่อยน้อยลง เพราะว่าการที่ไม่งอเข่าการใช้สะโพกยกเยอะๆอย่างเงี้ยเหนื่อยมากใช่ค่ะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก สิบนาทีก็แบบว่าเหงื่อแตกแบบว่า <laughs> แต่ว่าในส่วนของคนที่ไม่สามารถที่จะใช้ตัว
ลา <laughs> ค่ะ
C-Brace ได้เนี่ยมีประมาณไหนบ้างคะ
คนที่ไม่สามารถที่จะยืนทรงตัวหรือว่าไม่สามารถที่จะเอ่อใช้
อ๋อ
เอ่อกล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อสะโพกในการเตะไปข้างหน้า
อ๋อ
หรือบางคนที่ไม่ไม่สามารถเตะไปข้างหน้าได้อะค่ะ อาจจะใช้สะโพกแทน ถ้าใช้สะโพกแทนเราสามารถ
เหวี่ยง
เหวี่ยงได้ ก็ถ้าเหวี่ยงได้ก็สามารถใช้ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ก็ได้และอย่างคนข้อติดที่แบบเราต้องตรวจสอบว่ามีข้อตรงไหนติดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ถ้าข้อติดอยู่ในองศาที่มากกว่า หรือว่าเกินกว่าสิบ
อ๋อมีองศา
องศา ใช่ก็จะไม่สามารถใช้ตัว
อ๋อ
C-Brace ได้
เพราะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะจะได้รับคำแนะนำจากนักกายภาพหรือว่าคุณหมอตลอดที่อุบัติเหตุมาเนี่ยจะคอยบอกว่าให้กายภาพให้ทำ passive เอาไว้นะเผื่อวันหนึ่งจะมีกายอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเรามาช่วยทำให้เราสามารถยืนหรือว่าเดินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ข้อเราไม่ติด
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ประสบอุบัติเหตุ มาหรือว่าเพิ่งจะเริ่มประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยเนี่ยแหละคือคำแนะนำจากคุณหมอที่เพื่อรอกายอุปกรณ์จาก
สำคัญ
Ottobock เนี่ยแหละให้เรามาลองทดลองดูว่าเราจะสามารถเดินได้ดีขนาดไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ในส่วนของการพัฒนาอุปกรณ์หรือว่า อุปกรณ์เสริมแต่ละชิ้นของ Ottobock เนี่ยเขามีกระบวนการยังไงเพราะว่าทราบว่านอกจากอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึง C-Brace แล้วเนี่ยเราก็มีในส่วนของแขน
ใช่
มือ มีมีกระบวนการยังไง
มีแขนมีมือ มีขา มีข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระบวนการของเราคือเริ่มจากการคิดค้นแล้วก็การพัฒนา พอผ่านช่วงเฟสการพัฒนาแล้วเนี่ยเราจะมีการทดลองจริง เอ่อเป็นการทำเป็นการศึกษา
อืม
เป็นการทดลองกับกลุ่มคนจริงๆ เพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็พัฒนา
อื ม
มาอย่างต่อเนื่องจนกว่าที่จะได้มาขายในตลาดเนี่ยสามารถต้องต้องใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ
แต่ละตัวเนอะ
ใช่ใช้เวลาในการแบบทดสอบในการคิดค้นค่อนข้างที่จะนาน
อืมเพราะว่าอย่างที่บอกคือเป็นนวัตกรรมระดับโลกแล้วก็เป็นชื่อเสียงระดับโลกในการที่จะทำให้คนพิการที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปัจจุบัน
ใช่
นอกจากเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของรถเข็น พูดถึงเรื่องของ C-Brace ทราบมาว่าก็มีมือมีนิ้วที่ใกล้เคียงเคยมาแอบดูนิ้วเหมือนของจริงมากเลย
ใช่ค่ะก็ตัวตัวนิ้วเราจะมีอุปกรณ์ที่สามารถขยับตัวมือหรือว่าขยับตัวนิ้วได้ตามท่าต่างๆโดยใช้อาศัยการจับสัญญาณกล้ามเนื้อที่หลงเหลืออยู่ของคนไข้
อืม
ค่ะก็สามารถช่วยในการควบคุม
มือก็ ขยับได้ด้วย
ใช่สามารถขยับเปิดปิดได้จับแก้วจับดินสอจับปากกาอย่างเงี้ยค่ะได้เลย
ยกแก้วยกอะไรนะเออ อืมแล้วก็มีเป็นเหมือนคล้ายๆซิลิโคนด้วย
ใช่อุปกรณ์ซิลิโคนก็จะเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นค่ะก็เราจะก๊อปปี้จากฝั่งตรงข้ามมานะคะแล้วก็ทำออกมาให้คล้ายกับอีกข้างหนึ่งมากที่สุด
อืมมันก็เหมือนการทำศัลยกรรมเลยเนาะ
คล้ายๆ
คล้ายๆคุณปิ๊งคะจุดสำคัญในการ
<laughs> ค่ะ
พัฒนาเพื่อที่จะให้คนพิการเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดอันนี้คือสิ่งสำคัญ Ottobock มีจุดมุ่งหมายยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
ค่ะก็จริงๆแล้ว mission ของทางบริษัทเราก็คือสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ที่บกพร่องทางการเคลื่อนไหวได้
อืม
ค่ะก็คือเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาในเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืมในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการมันคือการทำให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตได้สมบูรณ์ที่สุด มองว่าในเรื่องของส่วนนี้มันมีอะไรประกอบบ้างคะ
ค่ะก็เป็นการไปลดข้อจำกัดหรือว่าเงื่อนไขในการที่คนไข้กลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้งหนึ่งเช่นคนไข้ไม่สามารถยืนได้เลยแล้วก็อาจจะหาอุปกรณ์อะไรที่มาช่วยให้คนไข้สามารถยืนได้หรือกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมอนาคตล่ะคะนวัตกรรมมันจะไปถึงขนาดไหน
นวัตกรรมนี่มีมาแน่นอนค่ะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่คิดค้นวิจัยพัฒนาอยู่เหมือนกันค่ะก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าตัวนวัตกรรมที่น่าสนใจมาให้ติดตามได้อย่างแน่นอน
อืมถ้างั้นเดี๋ยวเราไป ทดลอง
ได้เลยค่ะ
C-Brace กันดูนะคะว่าจะสามารถเดินได้ขนาดไหน
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการวัดความสูงของตัวข้อเข่านะคะ ว่าเราจะติดตั้งข้อเข่าอยู่ในตำแหน่งไหน
อันนี้พันเพื่อทำอะไรอะคะ
ป้องกันไม่ให้ตัวเฝือกเคมีเลอะที่ขาค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพันเฝือกเคมีกันเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นการกลไกของร่างกายที่ล็อกข้อเข่าเพื่อให้สามารถยืนได้อย่างมั่นคง
อืมแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ไป ไอ้กลไกตัวนี้จะไปอยู่ที่ตัวเครื่องมือนี้ C-Brace แทน
ก็จะไม่แอน C-brace ถูกต้องค่ะ
แล้วเขาก็จะคำนวณให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะ
ต้องยืน
ค่อยๆนะ ขาขวาออกไป ส้นเท้าลง ดีค่ะ รอบนี้สวย ตำแหน่งวาง landing ก็สวยจับขาสอง
อืม
ก้าวขวาก่อนก็ได้ค่ะ
ข้างขวา
ส้นเท้าลง
ตึ๊บ
ข้างซ้ายที่เราต้องการคือโน้มไปข้างหน้าเข่าเหยียดลงหน้าปี๊บแล้วเตะ
อืม
อันนี้ปี๊บ ถ้าปี๊บแล้วเตะเลยจะดีมาก
เหมือนพอเราเข้าใจระบบมันมันก็จะทำให้เรา ก็เลยเดินได้ง่ายขึ้นน่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดสมมติไม่เข้าใจระบบ เหมือนกล้ามเนื้อมันก็จะ เขาเรียกอะไรมันจะมันจะขัดขืนเนาะใช่ไหมมันจะขัดขืนกับไอตัวระบบเนี้ย
ใช่ ปี๊บเตะมาเลย เป็นธรรมชาติมาเลย มาเลย มาเลยคอนมาเลย ฮึบฮึบฮึบเอ้ย หลังจาก step นี้ค่ะ จะเป็น step ทำตัว test ทำตัว test ก็คือ
เออ
คล้ายจริงมาก แล้วค่อยมาฝึกกับตัว test ในระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยมาฝึกกับตัวจริงด้วย
อืม
ตัว test จะลองได้ใน
อืม
ในไม่กี่วันอะไรเงี้ยลองได้ พอถ้าจะฝึกจริงๆต้องฝึกกับตัวจริง เพราะว่าความแข็งแรงเวลาที่เราเดินหรือเวลานั่งอะไรเงี้ยแรงงัดแรงต่างๆ
อืม
ถ้าเป็นตัวจริงจะแข็งแรงสามารถฝึกได้
อื
ส่วนใหญ่ก็คือฝึกกับตัวจริง
ม อืม แล้ววันนี้ก็เสร็จสิ้นกับการทดสอบครั้งแรกแล้วนะคะ ซึ่งความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดลองใช้เจ้าเครื่อง C-Brace นี่นะคะ อันนี้ก็ยังเป็น ยังไม่เต็มรูปแบบเนาะ เพราะว่าอันนี้ยังเป็นการทดลองอยู่ ก็ อย่างแรกเลยคือเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมาก เดินไปน่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ ก็แต่แต่สิ่งที่สำคัญคือเหมือนเรา เข้าใจใน ในการเดินที่เรา ที่เราเหมือนเราเราลืมในในกล้ามเนื้อบางตำแหน่งไปไปเยอะอย่างอย่างเดินถอยหลังเนี่ยเออยังยังนึกไม่ออกว่ามันเดินถูกหรือเดินผิด กับสองคือเอ่อตำแหน่งกล้ามเนื้อต่างๆที่เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยได้กลับมาใช้งานมากขึ้นช่วยในเรื่องของการยืนการเดินได้ดีจริงๆอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูในครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นอันนี้ยังเป็นขั้นตอนเริ่มต้น ระหว่างเดินเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังไม่เข้าใจระบบการทำงานอะแต่พอสักพักหนึ่งอะพอเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่ขัดขืนกับเครื่องอะค่ะมันก็เหมือนจะ smooth ไปด้วยกันกับเครื่องอย่างที่เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณหมอเคยบอกว่า ให้เราเนี่ยเหมือนดูแลรักษาร่างกายของเราให้ไม่ติดขัดกระดูกไม่ติดให้กล้ามเนื้อเรายังพอมีมีมีกล้ามเนื้ออยู่อะไรไม่ฟีบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นรอนวัตกรรมวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าพอมีนวัตกรรม C-Brace ขึ้นมาเนี่ยเออมันมันเป็นเหมือนเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่เราเคยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันทำให้เราสามารถกลับมาเดินได้อะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราเคยเคยเคยฝันเอาไว้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ววันนี้มันเป็นจริงอะ
ปัญหาของคนพิการคือเรื่องปัญหาฟุตบาททางเท้าที่มันเป็นทางลาดชันและที่ไม่ได้มาตรฐาน ปัญหาที่หนึ่งคือทางลาดไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานคือตรงไหนคือทางลาดและชันสุ่มเสี่ยงที่รถเข็นวีลแชร์จะหงายหลังได้ ครับผมแล้วก็ไปต่อก็ไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าแผ่นพื้นถนนก็จะไม่เท่ากัน ฟุตบาทที่ดีคือวีลแชร์ต้องสามารถขึ้นด้วยตัวเองได้และมีความปลอดภัยสูงครับ
คือก็ไม่อยากให้คนพิการนะครับถูกผลักออกไปจากสังคมอะครับ โดยเราสามารถนะครับที่จะมองภาพรวมในเรื่องของการเดินทางตั้งแต่ออกจากบ้าน อาจจะเป็นการเดินทางจากบ้านไปวัด การเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ไปโรงพยาบาล ไปห้างสรรพสินค้า นะครับ เราอาจจะลองคิดในแง่บวกอีกทางหนึ่งอะครับว่าเราจะทำยังไงให้คน ออกจากบ้านไปในสถานที่ต่างๆได้ โดยที่เขาเนี่ย สามารถใช้ระบบขนส่งมวลชนที่มีอยู่ได้ อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ และปลอดภัยใน กรุงเทพมหานครนี้ครับ
เราออกแบบเมืองมาเพื่อรถยนต์มากเกินไปนะครับทุกวันนี้นะครับทางเท้าแคบเพราะเราก็ไปเฉือนทางเท้าไปทำถนนนะ จะให้เราข้ามกลัวรถติดก็ให้เราข้ามบนสะพานลอยนะครับแน่นอนว่ามันสร้างปัญหาให้กับคนหลากหลายนะครับรวมถึงคนพิการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝากคนที่ออกแบบเมืองดูแลเมืองด้วยนะครับว่าให้คำนึงถึงสิทธิของคนเดินเท้าด้วย
ตอนนี้ก็พยายามขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ร่วมมือกับทุกภาคส่วนรวมถึงหน่วยงานราชการที่ดูแลเรื่องฟุตบาททางเท้า ในของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ฟุตบาททางเท้าที่ทุกคนใช้เนี่ยครับรวมถึงวีลแชร์เนี่ยจะได้เข้าถึงได้เป็นธรรมและเท่าเทียมครับ ในส่วนตัวของพี่นะครับพี่คิดว่าดีเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าหนึ่งคือ ในในส่วนตัวของพี่นะครับพี่คิดว่าดีเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าหนึ่งคือ ทำให้ พี่น้อง คนพิการที่บาดเจ็บไขสันหลังเนี่ยได้มีกำลังใจหัวใจได้ฟูขึ้นเพราะว่าได้มี เทคโนโลยีตัวนี้ได้ได้มาทำให้เขาแบบเหมือนเขากลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง ได้ฝึกเดินได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นทำให้เขาหัวใจพองโตถามว่าดีไหมผมว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีครับ